ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกหก สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดต่อในหัวข้อเรื่องวิศวกร อาชีพที่น่าเบื่อ อี พี ศูนย์เก้า หัวข้อย่อยของขวัญปีใหม่นะครับ สมัยที่ลุงดำรงตำแหน่งผู้จัดการส่วนซ่อมบำรุงครบรอบหนึ่งปี มันก็เป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้นน่ะลุงได้ในคลิปก่อนหน้านั้นนะลุงก็ได้บอกไปแล้วว่าประตูห้องของลุงมันเปิดกว้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ให้ใครปิดประตูห้อง ให้เปิดไว้อย่างนั้นนะครับ ใครจะเดินเข้าเดินออก ระหว่างประตูก็เป็นโต๊ะทำงานของลุงเนี่ยเดินได้ตลอดเวลานะครับ ผลจากการที่ลุงเปิดประตูห้องไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มันทำให้ทุกคนสามารถจะเข้าพบลุงเวลาใดก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานของอ่าแผนกของลุงเองหรือต่างแผนกนะครับ แล้วแล้วก็เป็น sales engineer หรือเซลแมนที่เข้ามาขายของหรือติดต่อธุรกิจกับฝ่ายซ่อมบำรุงเนี่ยก็มาได้โดยไม่ต้องนัดหมาย หรือจะนัดหมายก็ดีนะ เพราะว่าจะได้รู้ว่ามาเมื่อไหร่นะครับ จะได้จัดเตรียมโปรแกรมไว้รอต้อนรับ ยกเว้นแต่ว่ามันไม่ว่างจริงๆเนี่ยนะ ก็ก็ให้พบกับผู้ช่วยของลุงนะนะซึ่งดำรงตำแหน่งรองรองลงมาได้นะครับ ฝากเรื่องไว้ได้นะครับ อันที่สามก็คือให้เกียรติ ให้เกียรติแก่ผู้เข้าพบนะครับให้เขาได้อธิบายหรือระบายปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างอิสระนะครับ และสำหรับคนเป็นเซลแมนหรือ sales engineer นะครับ ก็ให้เขาได้แสดงความสามารถให้การอบรมพนักงานของลุงเนี่ย ลุงก็จะยินดีมาก เปิดโอกาสให้นะครับ เขาเอาของอะไรมาขาย ลุงก็ให้เขาไปอบรมพนักงานของลุง เช่นตัวอย่างเช่นว่าเขาขายพวกลูกปืนเนี่ยนะครับ ลูกปืนที่ใช้เป็นลูกปืนอุตสาหกรรมเนี่ย ก็ให้เขาไปขายให้ให้อบรมพวก boiler เออ oiler นะ oiler กับลูกปืนอุตสาหกรรมมันก็ไปด้วยกันนะทำนองนี้เป็นต้นนะ ขายน้ำมันหล่อลื่นก็ oiler นะครับ ขายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ไป technician ทำนองนี้เป็นต้นนะแล้วก็ขายพวกปั๊มก็ไปพวกไป mechanic คือพวก mechanic ในโรงงานในในฝ่ายภาคการผลิตนะครับทำนองนี้นะ แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ในสาขาไหนนะครับ อันที่สี่ก็คือว่าให้โอกาสเข้าพบได้หลายครั้ง คือมาครั้งแรกเนี่ยอาจจะเตรียม material เอกสารไม่พอเนี่ย ก็สามารถที่จะมาพบครั้งต่อไปได้ ในโอกาสอันควรนะก็ทำนัดหมายไว้กับเลขาของลุงนะแล้วก็มาตามนั้นถ้าลุงติดธุระก็ให้พบกับผู้ช่วยของลุงไปแทนนะครับ แทนไป อ่าที่ห้าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็คือว่า ลุงก็ได้เพื่อน มากมายที่เป็น sales engineer salesman นะ จากข้างนอกนะครับเขาเข้ามาพยายามขายผลิตภัณฑ์ให้แก่โรงงานโรงนี้นะครับ เมื่อได้เพื่อนมากมายแล้วเนี่ยพอใกล้วันปีใหม่อ่ะพอเขาก็จะเอาของขวัญมาให้นะครับของขวัญนี่ก็มี สิ่งละอันพันละเล็กพันละน้อยนั้นได้แก่เริ่มตั้งแต่พวกดินสอปากกานะครับแล้วก็ปากกาก็มีหลายเกรดนะปากกาลูกลื่นปากกาหมึกซึมปากกาอย่างดีๆก็มีนะเออใส่ ใส่กล่องมาอย่างดีก็ดี มองบลังอะไรพวกนี้ <laughs> มีมีหมดทุกเกรดนะครับแล้วแล้วก็มีเอ่อ ไดอารี่นะครับไดอารี่ก็มีหลายเกรดนะเกรดธรรมดาเล่มเล็กเล่มใหญ่นะครับ มีปฏิทินนะ อะไรทำนองนี้แล้วก็มีบางทีบางบาง บางรายเนี่ยก็เอาพวกเหล้าอ่ะสุราต่างประเทศมาให้นะครับลุงก็ไม่ได้ดื่มหรอก ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ลุงก็เก็บเอาไว้ให้เลขาเขารวบรวมเป็นเป็นหมวดหมู่นะจัด ปากกาก็อยู่กลุ่มหนึ่งนะครับพวกสมุดบันทึกอยู่กลุ่มหนึ่งปฏิทินอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ สุราอยู่กลุ่มหนึ่งทำนองนี้นะครับก็จัดเป็นกลุ่ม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 แล้วก็ให้ทำเป็น ฉลากของขวัญ เตรียมไว้ที่จะให้พนักงานจับคือในปีที่ลุงไปดำรงตำแหน่งรู้สึกว่าจะไม่ต้องใช้เงินส่วนตัวซื้อของขวัญให้ลูกน้องเลยนะเนี่ย ก็ใช้เงินใช้ของขวัญจากบรรดาเซลแมนแล้วก็ sales engineer ทั้งหลายหลายท่านหลายบริษัทนะที่เข้ามาเนี่ย เอามาเป็นของขวัญให้แก่พนักงาน ในแผนกของลุงนะ ก็อันนี้ก็ บอกไว้ว่ามันก็เป็นผลลัพธ์เป็นอานิสงส์ของการที่เราเปิดกว้าง รับรองแขกทั้ง ภายในโรงงานแล้วก็ภายนอกโรงงาน นะครับให้ความเป็นกันเองนะครับ แล้วให้เขาได้แสดงโอกาสในการขายของในการพยายามขายของของเขานะโอกาสในการแสดงความสามารถ ให้เขาไปอบรมพนักงานของเราในสิ่งที่พนักงานของเราขาดความรู้ความเข้าใจ ในในเรื่องบางเรื่องนะครับหรือในผลิตภัณฑ์ที่เขานำเสนอเนี่ยนะครับ มันก็ได้รับอานิสงส์อย่างนี้นะครับ แรกๆเดิมทีก็บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะลุงทำทำทำไปทำไม ทำไมประตูลุงเปิดกว้างทีนี้ก็จะเข้าใจแล้วนะจริงๆประตูเปิดกว้างมันมีมากกว่านี้อีกนะ บางรายเนี่ย ลุงก็ให้ลุงก็ไปอบรม เซลแมนหรือ sales engineer ที่เข้ามาพบลุงอะ เมื่อเห็นว่า <coughs> เมื่อเห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่เขานำมาเสนอเนี่ยมัน มันสู้คู่แข่งไม่ได้นะครับลุงจะแนะนำให้ ว่าเขาควรจะต้องไปปรับปรุงอะไรบ้างนะครับถ้าหากว่าอนาคตมันตีบตันคือไม่สามารถจะสู้คู่แข่งได้เนี่ยลุงก็แนะนำให้เขาเปลี่ยนอาชีพใหม่ <laughs> ทำนองนี้มันต้นนะ <laughs> ก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับดังนั้นวิทยากรหลายท่านนะที่เข้ามาพบลุงเนี่ย ไม่ใช่ว่าวิทยากรท่านเหล่านั้นจะมาแนะนำพนักงานของลุงนะบางทีก็ลุงแนะนำให้เปลี่ยนอาชีพไปเลยก็มีเหมือนกัน <laughs> แล้วลุงก็ถาม ถามถึงความเป็นไปในตลาดสากลนอกโรงงานอุตสาหกรรมของลุงเนี่ยนะ เพราะว่าเราอยู่ในโรงงานเนี่ย ทัศนวิสัยของเรามันคับแคบนะครับตอนนั้นมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะเออมันก็ยังไม่แพร่หลายอินเทอร์เน็ตเป็นระบบแลน ก็ ไอไอการมองโลกในในวงกว้างเนี่ยในมุมที่กว้างมันไม่ค่อยจะมีนะครับก็อาศัย sales engineer แล้วก็วิศวกร อ่าแล้วก็เซลแมนของที่ขายสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นหูเป็นตาให้เราว่าตลาดข้างนอกเนี่ยเขาต้องการอะไรเป็นหลัก เช่นว่าเขาต้องการสินค้าประเภทไหนซึ่ง ซึ่งไม่สามารถจะทำได้ภายในประเทศไทยอ่ะนะครับแล้วลุงก็เก็บข้อมูลพวกนี้มานะครับพอครบวาระที่ลุงต้องลาออกลุงก็ไปผลิตสินค้าที่ totally import นึกออกไหมครับนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วมันไม่มีคู่แข่ง ลุงเริ่มต้นธุรกิจด้วยวิธีนี้นะคือเราเก็บข้อมูลจาก sales engineer และเซลแมนที่มา มาขายของให้เรานะทำให้เรารู้ว่าสินค้าประเภทใดที่เราไม่มีคู่แข่งเลยหรือคู่แข่งน้อยมากเพราะว่าไม่สามารถผลิตภายในประเทศไทยได้นะครับแล้วก็ Market Share เนี่ยแล้วก็ไป search ดูจาก สินค้านำเข้าจากกรมศุลกากรว่าเป็น Market Share ประมาณกี่ร้อยล้านเราจะมีส่วนแบ่งในตลาดได้ประมาณสัก กี่เปอร์เซ็นต์ตำแหน่งนี้เราก็ได้ละนะครับก็ทำธุรกิจให้มันเหมาะสมกับความสามารถของเรา ธุรกิจลุงก็เริ่มต้นจากจุดนี้นะครับก็หวังว่า แนวคิดนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทำให้เกิดการสร้างธุรกิจด้วยตนเองขึ้นมาได้นะครับ การทำธุรกิจของตนเองเนี่ยมันทำให้เกิดความภาคภูมิใจและความมั่นใจ ในความมั่นคงของชีวิตนะครับเราต้องแน่ใจว่า เราจะต้องทำได้ก่อนนะก่อนที่เราจะ ทิ้งหลักเก่าไปหาหลักใหม่ มันจะต้องดำเนินธุรกิจไปประเภทเอ่อเหยียบเรือสองแคมนะเพราะลุงเองก็แอบผลิตสินค้าบางอย่างในระหว่างที่ลุง เป็นผู้จัดการส่วนซ่อมบำรุงเนี่ย นะแอบผลิตต้นแบบ ได้โดยอาศัย อาศัยอะไรอาศัยช่างอิเล็กทรอนิกส์ภายในแผนกของลุงเป็นคนทำให้แล้วเราก็ให้เขาเป็นกรณีพิเศษนะครับแล้วก็ผลิตเราก็ได้ระบบ ระบบเซ็นเซอร์ตรวจวัด มาตรวัดน้ำขึ้นมาด้วยการใช้วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นั่นแหละเราถึงจะได้มีความพร้อมที่จะไปผลิตสิ่งของเองได้นะครับ สิ่งนี้ก็เน้นย้ำอีกทีว่าเราจะไปทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับเราจะต้อง มีหลักใหม่ที่แน่ใจแล้วว่าไปรอด Market Share มันต้องอยู่ได้มันต้อง อยู่ในปริมาณที่มากได้มันเป็นสินค้าที่เราไม่มีคู่แข่งหรือ totally import นะครับไม่มีคู่แข่งภายในประเทศนะ นั่นแหละ แล้วสินค้านี้เป็นที่ต้องการในวงการอุตสาหกรรม นะครับดูได้ได้จากตัวเลขการนำเข้าจากกรมศุลกากร ถ้ามันได้ตั้งแต่ห้าร้อยล้านบาทขึ้นไปต่อปีเนี่ย ก็น่าจะทำธุรกิจได้แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านเอออีกอย่างหนึ่งถ้าว่าไม่มั่นใจแล้วอย่าไปเพิ่งลาออกนะ <laughs> แต่ของลุงเนี่ยลุงบอกล่วงหน้าหกเดือนนะครับพอหลังงานปีใหม่ลุงประกาศเลยว่าลุงจะลาออก หกเดือนล่วงหน้าหกเดือนนะ แล้วลุงก็นับเดือนนับวันในที่ประชุมอาหารมื้อมื้อกลางวันบอกเขาไปเลยว่าตอนนี้เหลืออยู่ห้าเดือนตอนนี้เหลืออยู่สี่เดือนหรือสามเดือน สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ส่ง เจ้าหน้าที่คือฝ่ายทรัพยากรบุคคลก็พยายามพูดโน้มน้าวให้ลุงอยู่ ชวนลุงไปกินไปทานไอศครีม <laughs> ลุงก็บอกว่าลุงแก่เกินไปที่จะไปทานไอศครีมนะครับแล้วเขาก็ไม่สำเร็จก็ก็พอดี ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรทรัพยากรบุคคลของ ของ headquarter สำนักงานใหญ่พ้นทะเลมาเขาก็มาพูดกับลุงนะครับ ก็ไม่สำเร็จเพราะบงลุงบอกว่าลุงได้ทำ final decision making ไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันตัดสินใจไปแล้วมันกลับลำไม่ได้แล้ว ก็รู้สึกขอบคุณที่ว่าอยากจะให้ลุงอยู่ต่อนะแต่ว่าการตัดสินใจมันได้ทำไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่หลายเดือนก่อนตอนที่ลุงประกาศในโต๊ะบนโต๊ะอาหารนะครับ มันก็เปลี่ยนไม่ได้เท่านั้นนะครับ และนี่คือลุงมั่นใจแล้วว่าหลักใหม่ที่ลุงจะไป ปักหลักแล้วทำนะมันต้องไปได้และมั่นคงลุงถึงจะ ยอมผละจากหลักเก่าไปหาหลักใหม่นะ มันไม่ใช่หลักปักเลนมันเป็นธุรกิจที่ลุงทำมาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้มันก็ประมาณ สามสิบปีกว่าๆแล้วนะสามสิบปีแล้วนะครับมันก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน สำหรับวิศวกรทุกท่านนะ ที่ ใฝ่หาความรู้ นะครับแล้วก็ใฝ่หาความก้าวหน้า บางท่านอาจจะไม่อยากลาออกอย่างลุงก็ไม่เป็นไรครับท่านก็ ทำงานเป็นพนักงานลูกจ้างรับเงินเดือนไปเงินเดือนท่านอาจจะได้เยอะ ตอนที่ท่านเกษียณอาจจะได้หลายสิบล้านอยู่ ก็อยู่ได้มีอิสระทางการเงินลุงไม่ว่านะแต่ของลุงเนี่ย มันมันต้องมีความท้าทายด้วยนะครับมันต้องมีความสนุกสนานนะถูกใจลุงด้วยนะลุงถึงจะเอาแต่ว่าถ้ามีความสนุกสนานถูกใจลุงถึงแม้ว่ามันจะอดมื้อกินมื้อลุงก็ ขอเรื่องเอาความ ท้าทายและความ สนุกสนานของลุงเป็นที่ตั้งนะส่วนว่า ไอ้รายได้เนี่ยมันไม่ถึงขนาดอดมื้อกินมื้อหรอกมันเพียงแต่ว่าใช้ให้มันประหยัดหน่อยแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ไป กินอยู่คือหรูหราไม่มีบ้านใหญ่โตนะครับไม่มีเงินไปเที่ยวต่างประเทศก็ไม่เป็นไร แบบไม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้ไปต่างประเทศเราก็ได้ไปถ้าหากว่าเราได้งานที่ใหญ่พอการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็คือ มันมีโอกาสเสี่ยงที่จะ รอดหรือไม่รอดนะไอ้ไม่รอดก็คือว่าพออยู่ได้นะครับแต่ถ้ามันรอดเนี่ยมาได้โอกาสฟลุกๆเข้ามาเนี่ยมันก็ตั้งตัวได้นะครับ ก็ให้ทุกท่านไปพิจารณาเองนะ ว่า ท้ายสุดแล้วเนี่ยวิศวกรมันต้องเกษียณต้องปล่อยมือใช่ไหมครับเราควรจะมีอาชีพหรือธุรกิจของเราของเราเป็นของส่วนตัวบ้างหรือไม่ และถ้าเราคิดว่าเราควรจะมีอาชีพ รองรับหลังเกษียณเนี่ยแล้วก็ควรจะต้องลาออกก่อนที่เราจะเกษียณเพื่อว่าเราจะได้มีกำลังกายกำลังใจและทุน จำนวนหนึ่งเอาไปลงทุนในธุรกิจส่วนตัวของเราเองนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ